มนุษย์เราต่างจากสัตว์ สัตว์เขาอยู่มาโดยธรรมชาติคือเกิดมาโดยธรรมชาติดูธรรมชาติ อะไรๆก็ตามธรรมชาติของเขาไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันตาย เขามีธรรมชาติของสัตว์ เป็นประจำตัวของเขา สำหรับมนุษย์เรา ไม่เหมือนสัตว์ จึงต้องมีศาสนาเป็นเครื่องปกครองถ้าว่าจะเทียบแล้วก็เหมือนกับ แปลนบ้านแปลนเรือนนี่เอง การปลูกสร้างที่จะทำให้มีความแน่นหนามั่นคง และสวยงามในมาตรฐานต้องอาศัยแปลนเป็นสำคัญ ไม่ใช่จะทำเอาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนอย่างสร้างกุฏิวัดป่าบ้านตาด เพราะอันนี้มัน เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่การสร้างให้ถูกต้องตามแบบแบบแปลนแผนผังแล้ว มันก็น่าดู มีความเป็นมนุษย์ นี่เป็นอีกอย่างหนึ่ง การที่จะสร้างมนุษย์ ให้ถูกต้องกับความเป็นมนุษย์ซึ่งมีภูมิสูงกว่าสัตว์ จึงต้องอาศัยศาสนา ซึ่งเป็นเหมือนกับว่าแปลน ชี้แนวทางให้ ประพฤติปฏิบัติ ความเป็นอยู่ ของคนหมู่มากเพราะมนุษย์เรา อยู่ลำพังคนเดียวไม่ได้ อยู่ที่ไหนก็ต้องมีหมู่มีพวกมีเพื่อนเป็นธรรมดา ตั้งเป็นบ้านเป็นเรือน เป็นตำบลหมู่บ้านอำเภอจังหวัด จะอยู่โดดเดี่ยวโดยลำพังไม่ได้ เพราะมนุษย์เรามันขี้ขลาด เมื่ออยู่ด้วยกันแล้ว ถ้าหากไม่มีกฎหมายบ้านเมืองไม่มีศีลธรรมเป็นเครื่องปกครอง ก็ความเห็นแก่ตัวก็ไม่มีอะไรจะเกินหน้ามนุษย์นี่แหละสำคัญ เมื่อความเห็นแก่ตัวมาก การแสดงออกแห่งความเห็นแก่ตัวก็ต้องเป็นการกระทบกระเทือนเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ร่วมกัน เพราะไม่มีศาสนาไม่ทราบว่าอะไรผิดอะไรถูก เมื่อได้อย่างใจแล้วก็เป็นที่พอใจของตนเรียกว่าสร้างความทุกข์ความลำบาก ให้แก่ผู้อื่นเพื่อความสุขสำหรับตนเองซึ่งไม่ถูกกับลักษณะของมนุษย์ ผู้มีความฉลาด นั่นเลย การมีศาสนาก็คือการมีการเทียบเคียง ทดสอบ ในเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ว่าอันใดถูกอันใดผิด อันใดถูกใจเราผิดใจคนอื่น อะไรเป็นความกระทบกระเทือนไม่กระทบกระเทือนนี่เราหมายถึงส่วนรวม คือหมายถึงทั่วๆไป ต้องมี กฎหมายบ้านเมืองและศีลธรรมเข้าเป็นเครื่องปกครอง ไม่เช่นนั้น โลกก็ร้อน ศาสนาจึงเป็นความจำเป็น ที่หมู่มนุษย์ ต้องนับถือกันคนนั้นถือศาสนานั้นถือศาสนานี้ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นเครื่องปกครองให้คน มีความร่มเย็นต่อกัน นั่นเอง นี่เราก็มีพระพุทธศาสนา เป็นเครื่องเทิดทูน เป็นรั้วกั้นของใจเป็นที่ยึดของใจ เป็นหลัก ของใจ มีความระลึกน้อมถึงพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ การระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงศาสนา กับการระลึกถึงตนก็ มีส่วนเท่าๆกัน เมื่อระลึกถึงศาสนาศาสนาท่านสอนว่าอย่างไร ก็สอนลงมาที่เราก็เป็นเหตุให้รู้สึกตัวเรา ว่าอันใดถูกอันใดผิด เราก็ได้ประพฤติปฏิบัติตามนั้น และศาสนามีหลายชั้น ตามพื้นเพของจิตใจและผู้ปฏิบัติ มีสูงมีต่ำ และมีสูงสุด ตามแต่ความสามารถของผู้จะผู้ปฏิบัติ จะได้มากน้อยเพียงไร อย่างน้อยเรามีศีลห้าเราก็ยังดี มีความร่มเย็นเป็นสุข จากนั้นก็มีการเจริญเมตตาภาวนา การทำบุญให้ทาน เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของมนุษย์จะต้องทำทั้งนั้นเป็นกิจจำเป็นสำหรับมนุษย์ที่อยู่ด้วยกันเป็นจำนวนมาก จะต้องมีการสงเคราะห์สงหาซึ่งกันและกันและมีความเห็นอกเห็นใจ ให้ ความเป็นใหญ่ให้สิทธิแก่กันและกันโดยสมบูรณ์ ต่างคนต่างให้สิทธิต่างคนต่างให้ความเป็นใหญ่ ใน เขาและสมบัติของเขาเป็นธรรมดาเช่นเดียวกับเราเราเช่นเดียวกับเขา เมื่อเป็นเช่นนั้นต่างคนก็ต่างไม่ล่วงล้ำเขตแดนซึ่งกันและกันก็มีความเป็นสุข การกระเทือนจิตใจ เป็นสิ่งที่ กระเทือนมากเสียหายมากยิ่งกว่าสมบัติที่เสียไป สมสมบัติอันใดที่เป็นของใคร ได้สูญหายไป เพราะการฉกการลักการขโมยหรือการปล้นการจี้อะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นสิ่งที่กระเทือนจิตใจมากเฉพาะอย่างยิ่ง การปล้นการจี้นี่เป็นส่วนใหญ่มากทีเดียว การขโมยยังเป็นอีกอย่าง สมบัตินั้นก็ไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่สำคัญที่คุณค่าของใจ ได้เกิดความกระทบกระเทือนและเสียหายไปมากมายอันนี้ท่านให้รักษาทั้งสองอย่าง คือรักษาทั้งสมบัติด้วย รักษาทั้งด้านจิตใจของกันและกันด้วย นี่หมายถึงศีล อันใดก็ตามเกี่ยวกับศีลห้านี้มีความเกี่ยวเนื่อง เกี่ยวโยงกันกับ เพื่อนมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันด้วยกันทั้งนั้น ถ้าต่างคนต่างมีศีลห้านี้ด้วยกันแล้วก็ ร่มเย็นเป็นสุข ผู้ที่ไม่เข้าใจศาสนา ก็เห็นว่าศาสนาไม่จำเป็นไม่สำคัญ คือเราไม่เห็นความสำคัญของสิ่งต่างๆและของตัวเองนั่นนั่นแหละ ถึงได้เห็นว่าศาสนาไม่เป็นของสำคัญแต่เรายังเห็นว่าเราเป็น มีความสำคัญเห็นคนอื่น มีความสำคัญ เช่นเดียวกับเราแล้วศาสนาก็เป็นความสำคัญ เพราะสอนให้คนเห็นความจริงความสำคัญด้วยกันทั้งนั้น การเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา เรียกว่าเป็นบุญญาลาภของเรา ที่ไม่ได้พบศาสนาเลยนั่นน่ะมันมีจำนวนไม่น้อยมีมากมายก่ายกอง ไม่ทราบว่าพุทธเป็นยังไงธรรมเป็นยังไงสงฆ์เป็นยังไง สาระอันสำคัญของจิตใจไม่มีเลย ก็อยู่ไปวันหนึ่งกินไปวันหนึ่งนอนไปวันหนึ่ง อาศัยด้านวัตถุพอให้เพลินไปวันหนึ่งวันหนึ่ง จิตใจหาสิ่งที่จะ ซึมซาบสิ่งบำรุงไม่มีเลย ก็แสดงว่าขาด หลักอันสำคัญไม่น้อย เพราะฉะนั้นการนิยมกันทางด้านวัตถุจนลืมทางด้านนามธรรมคือศาสนาคือศาสนาหรือทางจิตใจ จึงเป็นความเดือดร้อนเพราะไม่สม่ำเสมอ ด้านวัตถุก็ทำ เพราะกายของเราก็เป็นวัตถุ ต้องอาศัยวัตถุเข้ามาเยียวยารักษา ร่างกายของเราอยู่ได้ด้วยวัตถุเป็นบ้านเรือนเป็นต้น จิตใจของเรามีความร่มเย็นได้ด้วยศีลด้วยธรรม จึงควรมีศีลมีธรรมคือคุณงามความดี ที่เราจะพึง อบรมสั่งสมขึ้นให้มีมากๆเพื่อจิตใจจะได้มีหลักฐานเป็นเครื่องยึด นี่จึงชื่อว่าจำเป็นด้วยกันทั้งสองอย่าง แต่เพราะอย่างยิ่งใจเป็นสิ่งสำคัญมาก ควรจะมีหลักยึดของใจ เพราะใจวอกแวกคลอนแคลน เนื่องจากหาหลักยึดไม่ได้ ถึง สิ่งภายนอกจะมีสมบูรณ์บริบูรณ์ เพียงไรก็ตาม จิตใจเมื่อขาด คุณงามความดีขาดศีลธรรมเป็นเครื่องอบรมเป็น เครื่องทำให้ชุ่มเย็นแล้วจิตใจก็ร้อน ร้อนทั้งๆที่ มีความรู้ความฉลาด ร้อนทั้งๆที่มีสมบัติมาก ร้อนทั้งๆที่อะไรเราก็ไม่อดอยากขาดแคลนทางด้านวัตถุ แต่ความร้อนของใจจะร้อนอยู่ไม่ลดละเพราะขาดอาหารภายในใจ ขาดเครื่องบำรุงภายในใจ ใครจะมีความเฉลียวฉลาดยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า ในโลกทั้งสามนี้ปรากฏว่าไม่มีเลย พระพุทธเจ้าทรงทราบ ความจำเป็นทั้งสองอย่าง คือทางด้านวัตถุที่เกี่ยวกับร่างกาย ทางด้านนามธรรมคือคุณงามความดีที่เกี่ยวกับจิตใจโดยเฉพาะ ทั้งปัจจุบันและอนาคตทรงทราบโดยตลอดทั่วถึง เพราะฉะนั้นจึงต้องสั่งสอน บรรดาสัตว์ให้ทราบ ทั้งสิ่งภายนอกทั้งสิ่งภายในคือใจ ทั้งปัจจุบันทั้งอดีตที่ผ่านมาแล้วทั้งอนาคตที่จะเป็นไปข้างหน้าซึ่งเป็นเรื่องของจิตใจโดยตรง อดีตที่ผ่านมาแล้วก็ได้แก่ความเกิดแก่เจ็บตาย มาในภพนั้นๆจนมาถึงปัจจุบันในฐานะที่เป็นอยู่เวลานี้ ความสุขความทุกข์ก็ทราบกันอยู่ ตามเหตุปัจจัยที่มันหมุนอยู่เสมอให้เกิดสุขบ้างทุกข์บ้างดังที่เราทราบกันอยู่เวลานี้ และอนาคตที่จะเป็นไปข้างหน้า มีอะไรเป็นหลักของจิตใจที่จะสืบภพสืบชาติไปด้วยไปได้ด้วยดี ไม่มีความทุกข์ร้อน พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบและทรงสั่งสอนให้บำเพ็ญ สาระอันสำคัญคือคุณงามความดีไว้สำหรับใจ ใจจะได้มีความร่มเย็นเป็นสุขจะเกิดในภพใดชาติใดก็เป็นสุคติ สุคติสุขโต ไม่ว่าจะเป็นศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ที่ทรงสั่งสอนไว้ ในโลกในยุคนั้นๆทรงสั่งสอนเป็นแบบเดียวกัน ในโอวาทปาติโมกข์ท่านสอนไว้ย่อๆว่า สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำชั่ว อันจะให้เกิดความเสียหายทั้งปวงหนึ่ง กุศลสู้กุศลสู้ปสัมปทา หรือกุศลสู้ปคือกุศลสู้ปสัมปดา การยังกุศลคือความฉลาด ในทางที่ชอบให้ถึงพร้อมหนึ่งสจิตตประโยชน์ปนัง การทำจิต ให้ผ่องใสหรือบริสุทธิ์หนึ่ง มีหลักใหญ่ของศาสนา เอตังมุทานศาสนังนี้เหล่านี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งปวงหรือทั้งหลาย นี่หลักใหญ่ของศาสนาท่านสอนเป็นแบบเดียวกัน เพราะกิเลส หรือสัตว์โลกเป็นชนิดเดียวกัน มีความทุกข์ความลำบากมีกิเลสตัณหาเป็นเครื่องผูกพันเป็นเครื่องร้อยรัดภายในจิตใจให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายเช่นเดียวกันหมด การสั่งสอนธรรมจึงต้องอาศัย เรื่องของสัตว์โลกเป็นต้นเหตุที่จะสั่งสอนอย่างไรถึงจะถูกต้อง นี่เวลานี้เราทุกคน ถ้าหากว่าไม่มีหลักจิตใจ เราก็ไม่แน่ใจในตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่าหากตายแล้วจะไปยังไง จะไปสุขไปทุกข์ไปคติใด ไปเกิดเป็นภพอะไรบ้าง เป็นสัตว์หรือบุคคลชนิดใด เราไม่อาจทราบได้การไม่อาจทราบได้นี้เราก็ไม่ควรเสี่ยง ต่อความไม่ทราบได้อยู่เสมอไป จึงควรสร้าง ความแน่ใจ ให้มีภายในตน การสร้างความแน่ใจก็คือสร้างจากด้วย หลักธรรมของพระพุทธเจ้า อะไรจะเป็นที่แน่ใจก็คือความดี การให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนา นี่เป็นสิ่งที่แน่ใจสำหรับใจอย่างยิ่งไม่มีสิ่งใดอื่นที่จะแน่ใจไปยิ่งกว่าความดีนี้เป็นเครื่องประกัน ความดีนี้มีอยู่ภายในจิตใจใด จิตใจนั้นเรียกว่าประกันตัวได้เพราะความดีเป็นเครื่องประกัน เราจึง สร้างความแน่นอนไว้ในจิต เสียตั้งแต่บัดนี้อย่าให้เสียเวลาเวลาที่เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งคนทั้งชาติ และล่วงเลยมาเป็นเวลาหลายปีหลายเดือนโดย ไม่คิดอ่านไตร่ตรองอะไรเลย ในสาระสำคัญที่เป็น คุณสมบัติของจิตอันนั้นไม่สมควร สิ่งสมควรอย่างยิ่งก็คือเราพยายามทำเสียตั้งแต่บัดนี้ ไม่มีใครที่จะพูดให้เป็นที่เชื่อถือและถูกต้องแม่นยำได้ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า คนพูดกันทั้งโลก มีความ ปลอมแฝงไปเรื่อยๆ ส่วนมากพูดด้วยความสุ่มเดาไม่ค่อย ไม่ได้พูดด้วยความจริงจังออกมา เพราะต่างคนต่างไม่รู้จริงเห็นจริงจะเอาความจริงมาพูดอย่างอาถรรพ์ได้อย่างไร ส่วนพระพุทธเจ้าในธรรมทุกบททุกบาทที่ประทานไว้นี้ ล้วนแล้วตั้งแต่ ทรงทราบโดยเหตุโดยผลประจักษ์พระทัยแล้ว จึงได้นำมาสั่งสอนสัตว์โลก คำสั่งสอนนั้นจึงเป็นที่แน่ใจได้ ผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระองค์สอนไว้จึงเป็นผู้แน่ใจในตนเอง ไปเรื่อยๆจนกระทั่งแน่ใจที่สุด หาที่สงสัยไม่ได้เลย เมื่อถึงขั้นแน่ใจแล้วเป็นอย่างนั้น นี่แหละความดีเป็นที่ แน่ใจได้อย่างนี้สำหรับผู้ปฏิบัติบำเพ็ญ เพราะว่าคำสั่งสอนจึงเป็นที่แน่ใจสำหรับโลก ทั่วๆไป ถ้าไม่มีมารเข้าบันดลบันดาลใจ โดยเห็นสิ่งที่แน่ใจนั้นว่าเป็นของไม่แน่ใจไปเสีย สิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยนั้นเข้าใจเป็นของดีแล้วคว้าเอามา เผาผลาญตนเองนั้น ก็ไม่มีใครช่วยได้ เรียกว่ากรรมของสัตว์ นี่เราทั้งหลายทราบอยู่ด้วยกัน ว่าดีชั่ว บาปบุญ นรกสวรรค์นิพพาน เป็นของมีมาดั้งเดิม ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เสกสรรขึ้นมาเฉยๆเป็นสิ่งที่มีมาดั้งเดิมแล้วพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนตามสิ่งที่มีอยู่ดั้งเดิม ไม่ใช่จะมารื้อมาถอนมาปรุงมาแต่งเอาใหม่ ทั้งๆที่สิ่งนั้นไม่มีแล้วมาปรุงแต่งให้มีอย่างนี้ ไม่มีในโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สิ่งคำว่าบาปก็หมายถึงความเศร้าหมอง ผลก็คือความทุกข์ ถ้าว่าว่ามันไม่มี สัตว์โลกแต่ละรายละรายมีความทุกข์ประจักษ์ตนเอง เพราะอะไรจึงเป็นทุกข์ ก็เพราะสาเหตุคือกรรม เมื่อโลกนี้ยังมีการทำกรรมอยู่ตราบใด ไม่ว่าฝ่ายดีฝ่ายชั่วผลจะพึงแสดงให้เห็นอยู่เสมอว่า เป็นสุขเป็นทุกข์เรื่อยๆไป หากเราจะลบล้างกรรม เราก็ต้องลบล้างการกระทำของเราลบล้างบุญลบล้างบาปก็ลบล้างการกระทำของเรามีเท่านั้นเป็นที่ลบล้าง อย่างอื่นไม่สำเร็จ คำว่านรกนั้นก็เป็นสถานที่อยู่ของสัตว์ ผู้หยาบช้าลามก สวรรค์เป็นสถานที่อยู่ของผู้มีความดีเนี่ย เราก็เห็นอยู่แล้วเช่นอย่างเรือนจำเป็นสถานที่อยู่ของใคร ในโลกนี้ก็ยังมีเรือนจำ เป็นสถานที่อยู่ของใคร สถานที่ดีกว่านั้นก็มีเยอะอย่างที่เราเห็นนอกจากเรือนจำไปแล้วก็ดีๆกันไปทั้งนั้นไม่ได้ถูกกักขังไม่ได้ถูก ทำโทษทำกรรมอะไร มันต้องบังคับบัญชาแบบนักโทษ เราก็เห็นกันอยู่เพียงโลกนี้เราก็เห็น ทำไมโลกอื่นจะไม่มี เมื่อโลกนี้มีโลกอื่นก็มีวันนี้มีวันอื่นก็มีเนี่ย มันเป็นของคู่เคียงกันมาอย่างนี้แต่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นที่จะมีเพียงไรก็ตามสายตาเราสั้น เพียงแต่มองดูขวางดูขวางดูหนามมันก็ยังไม่เห็นยังไปเหยียบเอาจนได้ หัวตอเดินเดินไปมันก็ยังไม่เห็นโดนเอาจนได้ จนเท้าแตกเนี่ยที่ดูสิ ขณะที่โดนขณะที่เหยียบเราก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งนั้นไม่มี แต่ความไม่มีนั้นลบล้างกันได้ไหมเวลาเดินไปเหยียบเอาเนี่ยหนามปักหรือไม่ปักมันก็ปักเพราะสิ่งนั้นมีอยู่ไปเหยียบถูกมันก็ปัก ไปโดนหัวตอก็ เท้าแตกจนได้ทั้งทั้งที่ว่าหัวตอไม่มีนี่แหละเราคิดดู สายตาเรามันสั้นๆอย่างนี้แหละ เพียงแต่มองดู หัวแม่เท้าของตนมันก็ยังไม่ทั่วถึง ยังต้อง โดนขวากโดนหนาม โดนหัวตอจนได้ แล้วยิ่ง สิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้ เป็นของละเอียดที่ มากมายก่ายกองเป็นวิสัยของผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉลียวฉลาดมีญาณ ที่จะยังทราบตามความจริงอันละเอียดทั้งหลายเหล่านี้เท่านั้น ไม่ใช่ฐานะของคนอย่างพวกเราเราท่านๆนี้จะมองเห็นกัน ทีนี้การเชื่อ เราจะเชื่อคนตาดีหรือเชื่อคนตาบอด เราจะเชื่อคนโง่หรือเชื่อคนฉลาดนี่สำคัญ เราจะเชื่อคนมีธรรมหรือเชื่อคนจอมโกหก พระพุทธเจ้าเป็นคนจอมโกหกหรือ เป็นจอมปราชญ์นะ ถ้าเชื่อคนตาบอดก็ต้องโดนไม้เรื่อยๆไป เพราะคนตาบอดจะไม่ได้เดินตามทาง ชนนั้นโดนนี้ไปเรื่อยๆตามภาษีภาษาของตาไม่เห็น แต่คนตาดีแล้วไม่โดน นอกจากจะเผลอตัวไปหรือประมาทดังที่ว่านี้ไปเหยียบความเหยียบน้ำเนี่ยคนตาดีเหยียบได้ ในขณะที่เผลอ ขณะที่ไม่เห็น แต่คนตาบอดนี่เห็นไม่เห็นก็ไม่ทราบละเพราะมันมืดอยู่นั่นตลอดเวลา อะไรมาผ่านหน้าเป็นเอากันทั้งนั้นไม่ถอย นี่ แบบโดนด่าชนด่าไปเลยเพราะไม่เห็นจะทำไง การเกิดของสัตว์โลกมันก็เกิดด่าไปเลยอย่างนั้นเหมือนกันเพราะไม่เห็นไม่ทราบ แล้วแต่กรรมจะพาไป กรรมจูงกรรมลากไปไหนฉุดไปไหนลากไปไหนมันก็ไป เราไม่มีอำนาจไม่มีกำลัง ที่จะฝ่าฝืนกรรมทั้งหลายได้กรรมต้องเป็นผู้ฉุดลากไป ถ้าเป็นกรรมชั่วมันก็ฉุดลากไปเข้า ป่าเข้ารก ตกเหวลงบ่อไปอย่างนั้นตกนรกอเวจีไป ถ้ากรรมดีก็พยุง ส่งเสริมให้ไปในทางที่ดีเสมอ เนี่ยพวกเกิดที่เกิดไม่รู้เรื่องรู้ราวเกิดไม่มีความ สามารถอ่านรู้ด้วยญาณอย่างนี้มันแบบเกิดดะ ดะไปเลย สุขจะมีทุกข์จะมีอะไรไม่ทราบว่ามัน จะมีมาเมื่อไหร่ แม้แต่มาเกิดนี่ก็ยังไม่ทราบว่ามาจากภพอะไรที่ดูสิเราเป็นนักภพ นักชาตินักเกิดนักตายอยู่แล้วยังไม่สามารถที่จะทราบเรื่องของตัวเองได้เราจะพูดไปถึงข้างหน้าอะไร อะไรที่จะเป็นเครื่อง ให้เราเป็นที่แน่นอนใจ เราจึงควรสร้างเสียตั้งแต่บัดนี้ การไปแบบสุ่มๆเดาๆเกิดแบบสุ่มๆเดาๆทั้งๆที่ไม่แน่ใจตัวเอง ความเป็นอยู่ก็ไม่แน่ใจนี่เรา จะพยายามอยู่กับหรือนอนใจอยู่กับสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ถูก สมกับว่ามนุษย์เป็นผู้ฉลาด คือไม่สมเหตุสมผลกัน แต่เพราะอย่างยิ่ง การผลิต ความดีความเฉลียวฉลาดขึ้นภายในใจด้วยจิตตภาวนานี่เป็นสิ่งสำคัญมาก อาจมองเห็นได้ คำว่าบาป บุญ นรกสวรรค์นิพพาน อาจมองเห็นได้ด้วยจิตตภาวนาของเรา มากน้อยต่างกันเท่านั้น บุญที่ไหนมันก็ทราบทราบอยู่ที่จิตที่มีความเย็นสบาย มีความรุ่มร้อนเกิดมาเมื่อไรเพราะสาเหตุอันใดก็ทราบนั่น นี่เราทราบบุญทราบบาป นรกสวรรค์ก็ทราบ ทราบทั้งอยู่ภายในจิตใจทราบทั้งที่จะไปข้างหน้าก็ผู้นี้เป็นผู้พาไปไปสู่สถานที่ใดเนี่ย คนชั่วมันก็ไปเข้าเรือนจำนั่นเองเนี่ย จิตที่ชั่วมันก็ไปลงนรกแน่มันก็ผิดกันที่ไหนมันก็เหมือนเหมือนกัน มันทราบอยู่ภายในใจ เมื่อเราปฏิบัติไปปฏิบัติไป สิ่งที่ปิดบังจิตใจค่อยหมดไปจางไปจางไปความสว่างกระจ่างแจ้งสามารถที่จะมองเห็นในสิ่งต่างๆได้โดยลำดับลำดับ จนเต็มภูมิของจิต จะไปเกิดที่ไหนก็ทราบอยู่ใน ฐานะของจิตในขั้นภูมิของจิต จะไม่เกิดก็ทราบตามขั้นภูมิของจิตว่าหมดเชื้อแล้วไม่มีทางที่จะเกิดต่อไปอีกแล้ว ก็ทราบเมื่อถึงขั้นจะทราบแล้วปิดไม่อยู่ เนี่ย ท่านจึงสอนให้ อบรมจิตจิตนี้เป็นตัว รู้ตัวฉลาดแหลมคมมากถ้าสอนให้แหลมคมถ้าอบรมให้แหลมคม มีความเฉลียวฉลาดมีความสามารถมากกว่าสิ่งใดในโลก แต่เราไม่ได้อบรมสั่งสอนจึงจิตจึงเป็นเรื่องอาภัพเรียนจิตอาภัพอยู่ตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอนอาภัพทั้งนั้น เพราะสิ่งอาภัพมันปกปิดกำบังมันมีอำนาจเหนือกว่าจิตก็เลยกลายเป็นของอาภัพไปตามๆกัน จึงต้องอบรม สติปัญญา ให้จิตมีความสงบร่มเย็น เพียงสงบภายในใจเราก็เห็นคุณค่าของใจ สงบมากก็เห็นมากรู้มากเข้าใจมาก แล้วผิดทางปัญญา พิจารณาดูในโลกธาตุอันนี้ มันไม่มีอะไรที่จะ ควรเพลิดเพลินรื่นเริงอะไรไปนักหนา เดินไปไหนก็มีแต่ป่าช้าของสัตว์ทั้งเขาทั้งเรา เต็มไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาเข้าในบ้านก็ได้ยินบ่นออกนอกบ้านก็ได้ยินบ่นเข้าเมืองก็ได้ยินบ่น เจอไปทุกแห่งทุกหนเรื่องความทุกข์ความทรมานของสัตว์ของคนมีอยู่ทุกแห่งทุกแห่งทุกหนตำบลหมู่บ้านเราจะสงสัยที่ไหน ถ้ามีความสุขความสบายไม่ต้องมีอะไรมาก่อกวนวุ่นวายให้รับความทุกข์ความลำบาก นอกจากเราสร้างจิตใจของเราให้มีความแน่นหนามั่นคงขึ้นด้วย ศีลด้วยธรรมเท่านั้นนี่เป็นที่ปลอดภัยไร้ทุกข์ อยู่ที่ไหนก็ไม่มีอะไรมากวนอันนี้เป็นจุดสำคัญมากเมื่อสร้างอันนี้ให้เต็มภูมิแล้ว มันก็เย็น คิดว่าสถานที่นั่นเป็นยังไงสถานที่นี่เป็นยังไง เพราะความเย็นอยู่กับเจ้าของความสุขอยู่กับเจ้าของหลักหลักใหญ่อยู่กับเจ้าของแล้วก็ไม่ทราบจะไปหาตะคุบเงาที่ไหนกันตัวจริงมันอยู่กับเราเรารู้อยู่เห็นอยู่ ครองอยู่ด้วยแล้ว เราจะไปคุบเงาหาอะไร นี่แหละท่านว่าการสร้างตัว ทางด้านธรรมะสร้างตัวอย่างนี้สร้างตัวทางโลกก็ดังที่เราทราบกันอยู่แล้ว สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการขวนขวายในหน้าที่การงานทำมาหาเลี้ยงชีพอันมีทรัพย์สมบัติเงินทอง ท่านเรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะ สร้างภายในก็คือสร้างจิตใจของเราให้มีหลักมีฐานมั่นคง ให้รู้สิ่งดีสิ่งชั่ว พยายามแก้ไข ดัดแปลงกันไปโดยสม่ำเสมอจนกระทั่งจิตมีความเชื่อถือตัวเองได้ มีความแน่ใจได้ อยู่ไหนก็เป็นหลักเป็นเกณฑ์ มีความสุขความสบายตายแล้วก็เป็นสุข นี่ผู้มีหลักจิตใจเป็นอย่างนี้ คนเราถึงจะเป็นคนเหมือนกันก็ไม่เหมือนกันในความรู้สึก จิตว่าจิตเหมือนกันก็ต่างกันใน ฐานะสูงต่ำของจิต ความโง่ความฉลาดผิดแปลกกันอยู่มาก ท่านจึงว่าเป็นไปตามบุญตามกรรมตามอำนาจวาสนา มองเห็นกันไม่ได้นี่อยู่อย่างลึกลับภายในจิตใจ พยายามสร้าง ตัวให้ดี สร้างให้มีความแน่นหนามั่นคง เอาให้เห็นประจักษ์ ธรรมพระพุทธเจ้าท่านสอนให้รู้ให้เห็นประจักษ์ในสิ่งที่มีอยู่รู้อยู่แก้สิ่งที่มีอยู่รู้อยู่ อันไม่ดีนี้ ก็จะปรากฏสิ่งที่มีขึ้นมารู้ขึ้นมาภายในจิตใจอันเป็นความดี ลองทำให้ใจสงบลองดู ใจสงบกับใจไม่สงบผิดกันอย่างไรบ้าง ความสงบของใจ เกิดขึ้นมากน้อย ความสุขเราไม่ต้องถาม เพราะปราศจากสิ่งก่อกวนในเวลานั้นจะมีความสุข เบาไปหมดทั้งใจนะ เบามากๆจนไม่ปรากฏว่ากายมีในความรู้สึกเลย เหลือแต่ความรู้ล้วนๆ เหมือนอยู่ อวกาศหรือเหมือนอยู่อากาศกลางหาวไปอย่างนั้น นั่นแหละจิตสบาย จิตปล่อยวางทั้งหมดในขณะนั้น นี่คือสงบเต็มที่เป็นอย่าง ไม่ทราบว่าตนอยู่ที่สูงที่ต่ำและอยู่ในที่เช่นไร นั่งอยู่หรือนอนอยู่ไม่สนใจทั้งนั้นปรากฏแต่ความรู้ล้วนๆซึ่งไม่มีรูปไม่มีลักษณะอะไรปรากฏเลย เป็นแต่ความรู้ล้วนๆถ้าหากว่าจะพูดลักษณะก็มีแต่ความสว่างไสวปรากฏอยู่ภายในตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ ผิดกับสิ่งทั้งหลายที่เคยผ่านมาในโลกนี่ นี่คือความสงบ มากความสว่างความสุขมากอย่างนี้ จิตดวงนี้แหละดวงมืดๆดำๆที่เราตำหนิอยู่ทุกวันนี้แหละ เพราะความมืดดำนั้นไม่ใช่จิต นั้นสิ่งปิดบังต่างหาก มันเหมือนอย่างไฟฟ้าเราเนี่ย เราเอาแก้วครอบ ดำๆมาใส่ที่มันก็ดำเอาแดงมาใส่ก็แดงเอาขาวมาใส่มันก็ขาวเนี่ย ไฟมันเป็นไฟอย่างนั้นแหละ จิตก็เป็นจิตอยู่อย่างนั้น แต่เมื่อสิ่งที่ดำสิ่งที่มัวหมองเข้าไปแทรกไปปกปิดกำปิดกำบังใจมันก็เหมือนว่ามันเศร้ามันหมองมันดำไปหมด ความจริงก็คือสิ่งนั้นพาให้ดำ ชำระสิ่งนี้ออกแล้วจิตก็สว่างสบายออกมา จนกระทั่งถึงเต็มที่ มันมีอะไรติดข้องในโลกธาตุ ผ่านทะลุไปหมด นะ อะไรจะแหลมคมยิ่งกว่าใจ เมื่อถึงขั้นมีอำนาจมีอำนาจอย่างนั้น สาระสำคัญจึงมีอยู่ใจนี้เท่านั้น พยายามบำรุง นี่แหละเชื้อที่จะไปเกิดภพหน้าก็คือใจดวงนี้ พยายามสร้างให้ดี การแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรเอาละหยุดเพียงเท่านี้ พอดีหมดแป๊บนะ แป๊บ